สวัสดีครับผม อ่า สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวของแปลกๆนิดนึงครับ <laughs> อาจจะไม่ใช่งานปั้นนะครับผม แต่ว่าวันนี้มา รีวิว prop กันครับ อ่า ซึ่งผมเพิ่งแกะเลย <laughs> เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเลย แล้วมาไลฟ์ช่วงเวลาเที่ยงด้วยนะครับผม อ่า คือแกะเสร็จปุ๊บมาไลฟ์เลยฮะ อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวก็เล่าเกริ่นไปนิดนึงแล้วกันนะผม อันนี้ มันเป็นโล่ของกัปตันอเมริกาครับผม แน่นอนแหละ <laughs> มันต้องเป็นโล่ของกัปตันอเมริกา แต่ว่าเป็นแบรนด์ custom นะครับ อ่า เป็นแบรนด์ custom ไม่ใช่แผ่น scratch ดีเจนะครับ ชิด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 ไม่ใช่นะ <laughs> ถึงหน้าตามันจะจะจะคล้ายๆกับแผ่น scratch ดีเจแต่ไม่ใช่ เออ มันเป็นโล่ครับ แล้วก็เหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือกระทะทองแดงครับ เหมือนมากเลย <laughs> ค่อนข้างเหมือนมากเลยครับ อ่า ตัว ตัวโล่กัปตันอเมริกาเนี่ยครับ เป็น custom ครับผม เป็นแบรนด์ custom ฮะ ซึ่งไม่ไม่มีชื่อแบรนด์เหมือนกันครับ เป็นทำขึ้นมา แล้วก็ตัวอันเนี้ย มันจะมีกล่องด้วยนะครับผม เป็นกล่องน้ำตาลไม่มีอะไรเลย ไม่มีรูปไม่มีวาดอะไรเลยครับ เป็นแค่กล่องแล้วก็มีตัวโล่อยู่ในนี้เลยฮะ ซึ่งผมแกะออกมาแล้ว อืม แล้วก็ไม่มีฐานตั้งนะ จะมีแค่เฉพาะตัวโล่อันนี้เลยครับ โล่เน้นๆเลย นะ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มาก เพราะว่ามันสเกล หนึ่งต่อหนึ่งครับ เท่ากับของจริงที่ แคปใช้นะครับ อ่า นี่คือใหญ่มาก โห มันเกินทันหมุนมืออีก โดยโล่อันเนี้ยครับ วัสดุ มันจะเป็นเหล็ก เหล็กครับ ขอย้ำว่าเหล็ก เหล็กอีกรอบหนึ่งก็ได้ <laughs> เป็นเหล็กเลยครับ ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุน หมุนไมค์ให้ฟังก่อน อ่า ขอหมุนไมค์นิดนึงนะครับ อ่า ฟังเสียงนะครับ โคตรดังไหมครับ ดังไหมครับ เหล็ก เหล็กแบบเหล็กจ๋าเลย อืม เป็นเหล็กแบบ โอ้โห แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักมากเลยครับ ตัวโล่เนี้ย อาจจะไม่เหมาะกับไปคอสเพย์นะ เหมาะกับเป็นตั้งโชว์ collectible แล้วก็ถ่ายรูปเล่นบ้างอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ เออ เพราะมันหนักครับ โดย จะเห็นได้ว่า เอ่อ ผมต้องพูดถึงอะไรมั่งเนี่ย พยายามนึกอยู่ พูดถึงการ การทำ material อะไรพวกนี้ละกัน ก็ค่อนข้างเนี้ยบเลยครับ การตัด ตัด shape ให้มันเป็นทรงกลมเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างเนี้ยบเลย ไม่มี ไม่มีรอยคมเลย คือเรียบเนียนมากเนี่ย ตรงขอบตรงเนี้ย เนี่ย คือเนียนมาก แล้วก็การเซาะร่องอะไรพวกนี้ก็เป็นเซาะร่องลึกอ่ะ อืม คือทำได้ค่อนข้างดีมากเลย ถึงจะเป็นแบรนด์ custom นะ ก็ทำได้ดีมาก แล้วก็สี สีผมว่าทำได้ดีเลย สี สีแดงเนี่ยมันจะเป็นแดงเหมือน แดงเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรอะ แดงเหมือนพวกรถรถยนต์สีแดงๆจัดๆนะครับแดงออกเลือดหมูนิดนึง สีเงินก็ทำได้ดีครับถ้าดูใกล้ๆจากในกล้องเนี่ย ในกล้องก็น่าจะเห็นนะมันมีรอยพวกรอยขีดๆอย่างนี้ด้วยนะเออมันเป็นการแบบเหมือนตีเหล็กแล้วก็ เวลาตะไบของเหล็กอะครับมันเป็นมันเป็นมันจะเป็นรูปทรงอย่างเงี้ย เออมันจะเป็นรูปทรงอย่างเงี้ยถ้าเห็นนะ สีน้ำเงินที่ใช้ก็โอเคแล้วก็ตรงรูปรูปดาวเนี่ย ต้องยกให้อย่างนี้ป่ะ โอ้ยไม่หมดด้วย นี่ รูปดาวคือใหญ่ใหญ่มากแล้วก็การทำเซาะร่องอะไรพวกนี้ค่อนข้างเป๊ะมากเลย เออค่อนข้างเป๊ะเลยครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่าสีมันค่อนข้างเงาเลยนะเออผมตั้งดีกว่าวะ อ่ะ เนี่ยสีคือค่อนข้างเงาเวลาหมุนเนี่ยมันจะสะท้อนกับตัว กล้องเลยครับอืมเนี่ยสะท้อนกับไฟเลย ค่อนข้างเงาวิ้งเลย มามาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่า ข้างหลังของโล่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่า หน้าตาข้างหลังของโล่ครับ นี่จะเป็นคล้ายๆกับกระทะกระทะทั่วไปครับ <laughs> แต่ก็เออก็เก็บรายละเอียดมาตามก็เหมือนในหนังนะในหนังข้างหลังเขาก็เป็นอย่างเงี้ยถึงข้างหลังเราจะไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้เห็นในหนังบ่อยอ่ะเออแต่ว่ารูปทรงมันก็มามันประมาณนี้ครับผมอ่า จะเห็นว่าแน่นอนมันมีสายรัดอ่าก็คือสวมได้ครับ ตัวโล่อันนี้สวมได้ โดยวัสดุของสายรัดเนี่ย มันไม่ใช่หนังอ่ะผมก็พูด material ไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่หนังอ่ะครับมันไม่ใช่แบบหนังอ่ะ วัสดุมัน แปลกๆนิดนึงอ่ะเออ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่ามันมาเรียกว่าอะไรแต่มันไม่ใช่แบบหนังหนังแบบหนาๆนะครับผมอืม แต่ก็ตรงพวกตัวล็อกอะไรพวกนี้ที่มันเป็นพวกสีเงินเงินเนี้ยคือเป็น เหมือนเป็นอลลอยไม่ก็เหล็กนะ อ่าเพราะว่าแน่นอนโล่มันหนักมันต้อง มันต้องยึดด้วยวัสดุที่มันแข็งแรงอ่ะไม่งั้นมันไม่รอดแน่นอนอาจจะขาดได้ เออก็ถือว่าเออเขาก็ทำเป็นอลลอยทำเป็นอลลอยนะพวกที่เป็นสีเงินเงินอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็มีพวกสายรัดด้วยอ่าสวมได้นะครับ นี่ อ่าผมต้องหมุนตรงนี้เนาะ โดยถ้าวัดมาวัดขนาดกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะสวมให้ดูแล้วจะดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ อ่าเดี๋ยวกลับมาที่ข้างล่างก่อน โดยความ อ่าผมเอาตลับเมตรไว้ไหนวะ จากวัดจากเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวตรงกลางนะ ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเซนครับน่าจะเท่ากันทุกด้านเลย หกสิบเซนครับโดยประมาณ อืมประมาณหกสิบเซนเท่ากันทุกทุกมุมด้านเลยครับ แล้วน้ำน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างหนักเลยผมว่า น่าจะเกือบ ห้าหก ห้าหกโลได้ครับอาจจะมากกว่านี้ด้วยอืม เพราะว่าเป็นเหล็กทั้งอัน ก็ค่อนข้างหนักเลยครับอ่า มีคอมเมนต์อะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวขออ่านนิดนึงครับ ยังไม่มีคอมเมนต์ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ผมจะมาสวมให้ดูดีกว่าว่าพอมาสวมเล่นกับคนนะเนี่ย มันจะเป็นยังไงฮะอ่าเดี๋ยว ขอจัดมุมกล้องนิดนึงครับ อ่าตอนอาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะอืม นะน่าจะประมาณนี้ อ่าเมื่อ ก็ถือว่าผมเป็นนายแบบไปแล้วกันครับ เดี๋ยวต้องหมุนกล้องนิดนึงก่อน อ่า ถือว่าเป็นนายแบบแล้วกันครับ พยายามเช็คกล้องอยู่ เนี่ยโล่คือประมาณนี้ครับ ก็ผมเป็นคนตัวผอมนะแต่โล่คือมิดตัวผมอ่ะเออ ตัดไหมเนี่ยในกล้องเดี๋ยว ทำงานลำบากเหลือเกิน ขอดูคอมเมนต์ แป๊บหนึ่งนะครับผมกำลังเช็คอยู่ เนี่ยอ่าคืออ่าน่าจะดีเลยนิดนึงเนี่ยคือโล่มันประมาณเนี้ยก็คือเท่าตัวผมเลยอะ <laughs> ผมเป็นคนตัวผอมอะแต่เนี่ยเราดูข้างครับ คือใหญ่มากอะเออ ก็เท่ากับสเกลในหนังเลยอะครับอืม มาเรามาลองสวมกันดีกว่า โดยวิธีสวมเนี่ย เห็นปะในกล้องต้องดูตรงนี้ มันดีเลยอะแต่ไม่เป็นไร เออมันจะมีสองด้านนะด้านหนึ่งสาย ต้องเหยียบนิดนึงปะอ่า โดยด้านหนึ่งเนี่ยครับสายมันจะสายมันจะสั้นกว่าด้านอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งจะยาวไอ้ตรงด้านยาวเนี่ยมันคือ ด้านตรงแขนของเราแขนข้างในของเราแต่ถ้าตรงสั้นเนี่ยเป็นของข้อมือฮะ อ่า นั่นแหละครับมา ก็ ขอใส่แป๊บหนึ่งให้มันทะมัดทะแมงหน่อยครับ หนักนะ เห็นอย่างนี้หนักนะ ผมถึงวางวางไว้บนโต๊ะด้วยไม่งั้น ถือสักแป๊บแป๊บนึงอ่ะคือเมื่อยมากเลยเมื่อกี้ก็ใส่เล่นสักพักหนึ่งละเมื่อย เมื่อยจริง อ่า โดยเราใส่แขนอย่างนี้นะ อ่า เห็นปะในกล้อง เนี่ยใส่แขนอย่างนี้ อ่ะ ต้องยกมาอย่างนี้ปะ ใส่แขนอย่างนี้นะ อืม ผมขอใส่ให้มันเสร็จก่อนนะ อืม โดยใส่ก็เหมือนเหมือนใส่กางเกงทั่วไปอะครับ เหมือนใส่กางเกงอะไรพวกเนี้ยก็ร้อยตามรูที่เขาให้มาครับ อืม ใส่อยู่ อ๋อ แต่วัสดุก็มันก็คล้ายๆหนังนะ ก็คล้ายๆหนังแต่ว่าหนาเลย อืม อ่า ผมใส่คร่าวๆประมาณนี้กัน ที่จริงใส่ให้แน่นกว่านี้ได้อีกนะ เนี่ย มันจะอย่างนี้ นะ ใส่เสร็จแล้ว คราวนี้บังไม่เห็นหน้าผมแล้ว นี่ ก็ค่อนข้างใหญ่เลย อ่า นี่จะประมาณนี้ อุ้ย กระแทกด้วย มันดีเลยครับ ต้องดูในนั้น เนี่ย คือโล่เป็นเหล็กทั้งอันแล้วพอใส่ในมือเนี่ย หนัก หนักเลย เข้าใจแล้วว่าสตีฟโรเจอร์ทำไมมันถึงขว้างโล่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าแม่งหนักครับ <laughs> แม่งหนักครับ เลยแบบ เลยแบบสมมุติแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบพอถือแล้วไม่ไหวแล้วก็โยนทิ้งไปเลย เออ อย่างนี้ป่ะ <laughs> หนักอ่ะ อืม อ่ะ โอ้แต่สี สีมันสวยมากเลยอ่ะ อืม ของจริงคือสวยมากอะครับ สีพวกการลงสีของเขาอ่ะ โอ้โห คือเรียกได้ว่าพวกของเล่นพลาสติกนี่จบไปเลย <laughs> เมื่อเจออันนี้ เป็น Brand Custom ด้วย โอ้โห แล้วก็ใหญ่อะใส่ได้ทั้งสองข้างนะ จะใส่แขนแขนซ้ายแขนขวาก็ได้ อันนี้ผมใส่ให้คร่าวๆดูครับ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะขาดค้อนทอไปนิดนึงนะ อืม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ยังไม่มีค้อนทอครับ อ่า แต่ว่าโดยรวม โอ้ ค่อนข้าง ประทับใจมากเลย แต่ว่าถ้าใส่คอสเพลย์นานๆเนี่ย ผมว่าไม่ไหวครับ หนักครับ ของจริงมันหนัก อุ้ย <laughs> กระแทกอีกแล้ว ของจริงคือมันค่อนข้างหนักเลยครับผม หนักเลย อืม ถ้าแบบคน คนพวกเล่นกล้ามอะไร แล้วก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย หุ่นแบบสตีฟโรเจอร์มาใส่นะ โอ้โห โคตรเท่ครับ แต่ผมเป็นไอ้ผอมขี้แก้ง ขี้ก้าง แต่ก็นั่นแหละครับ ก็มาใส่ให้ดูครับว่าพอใส่แล้วมันหน้าตาประมาณนี้ฮะ อ่า ดูใกล้ๆแล้วกัน ดีเทล ไม่มีคอมเมนต์อะไรคุยกันเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะมีพ็อปอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวเอามาเล่นด้วยแล้วกัน แต่เอาไว้เป็นแยกอีกคลิปหนึ่งนะ คือจะเป็น สร้อยคอของ ด็อกเตอร์ Strange ครับ เดี๋ยวเอามาเล่น อ่า เพราะว่าอันนั้นก็มีอีกชิ้นหนึ่งมั้ง อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า โอ้ เริ่มเมื่อยแล้ว อืม แต่สายรัดค่อนข้างแน่นเลยนะ พอผมใส่ไปสักพักเนี่ย ใส่สักพักหนึ่งเนี่ย แล้วก็ เออ พอพูดถึงเรื่องตรงรัดเนี่ย มัน ไอ้ตรงที่มันเป็น ตรงเนี้ยมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยขูดกันเท่าไหร่นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย มันเป็นหนังที่แบบ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยขูดกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยขูดกับ ผิวหนังอ่ะ อ่า คือใส่แล้วไม่เจ็บอ่ะ อืม ใส่แล้วไม่เจ็บ แต่แค่หนักแค่นั้น อ่า เนี่ย ประมาณนี้ พอใส่ข้างในปุ๊บ จะเลือดขึ้นเลยเนี่ย <laughs> เหงื่อแตกเลย โอ้โห หนักครับ อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับ โล่กัปตันอเมริกาครับ เป็น Brand Custom ครับผม อ่า ก็สำหรับคนที่เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งด้วย แล้วก็วัสดุเป็นเหล็กครับ อ่า สำหรับคนที่สนใจตัวนี้ก็ inbox มาได้เลยครับผม มีขายครับผม อ่า มีขายครับ ยังไงก็ หรือว่ามาดูตัวจริงก่อนก็ได้ครับ มาลองจับ มาลองจับ test เล่นกันก่อนก็ได้ครับผม อ่า มาลองดูกันก่อนก็ได้ แต่ผมว่าเออแนะนำเลยถ้าแบบอยากเก็บ อยากเก็บพวก prop แล้วไปตั้งกับ เก็บพวกโล่ prop แล้วไปตั้งกับพวกงานปั้นหรือว่าฮอตทอยหรือว่าตั้งโชว์วางแยกเฉยๆอ่ะ เออ คือ มันก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งอ่ะที่มันเป็น เอกลักษณ์ของกัปตันอเมริกาครับ คือใส่ยังไงก็หล่อครับผม หน้าตายังไงใส่ยังไงก็หล่อครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ แต่ใส่คอสเพลย์ไม่ไหวครับ หนัก หนัก ใส่คอสเพลย์ไม่ไหว นี่ใส่ ใส่ประมาณห้านาทีก็เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย อืม คนที่ถือ ถืออันนี้ได้เป็นวันนี่แม่งโอ้โห แม่งโคตรมีพลังอ่ะ เออ เพราะผมถือแค่แป๊บเดียวก็หนักแล้วอ่ะ นั่นแหละครับ อืม อ่ะ สนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ toy to play dot com ก็ได้นะครับผม อ่ะ มีราคาลงไว้แล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไลฟ์ช่วงเที่ยงเที่ยงนิดนึงของวันนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีช่วงเย็นอีก ด้วยก็ได้ครับผม อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม Toy to Play Live ด้วยนะครับผมว่า จะมาไลฟ์ตัวอะไรเป็นตัวต่อไปนะครับผม อ่ะ ครับผมเต้แล้วก็พี่พีจะมาแจมด้วยก็ได้ อ่ะ โอเคครับ อ่ะไปแล้วครับ เริ่มหนักแล้ว เริ่มหนักครับ อืม แล้วเดี๋ยวเจอมาดูตัวจริงก่อนก็ได้ครับ ตัวจริงมันสวยมากจริงๆ อันนี้ เออ โอเค สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงแล้วกันครับผม แล้วก็คลิปนี้จะไปลงใน YouTube ด้วยครับ อ่ะยังไงก็ฝากเข้าไปกด sub ใน Channel YouTube Toy to Play Collectible ด้วยแล้วกันครับผม อ่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะครับผม เราจะได้มาทำคลิปไลฟ์อะไรอย่างนี้เรื่อยๆครับ อ่ะ อาจจะมีพ็อป มีของเล่นมาแกะด้วยก็ได้ มีงานปั้น มีชุดผ้า action figure มาแกะกันครับ อ่า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมกับ Toy to Play Live ครับ อ่า อ่ะ หมดแรง <laughs> หมดแรงแล้ว เออ หรือว่า หรือว่าหา หาโน้ตอะไรมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะ แบบไอตอนภาคแรกอะ ที่ ที่เขาแปะ Post-it ตรงนี้แล้วแอบอ่านอะ <laughs> แต่นี้ไม่มี ไม่มีสคริปต์ครับ ไม่มีสคริปต์พูดสดครับผม อ่า โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนหน้าครับ ต้องเอียงโล่ไหม โอ้โห หนัก หนัก อืม แค่ แค่ แค่ขยับมาตรงนี้ยังหนักเลยอ่ะ อ่า โอเค แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ต้องสวัสดีอย่างนี้ป่ะ <laughs> สายมันรัด สวัสดีครับผม ขอหยุดกลับเข้าไปนิดนึงฮะ อืม